ช้างโค่นต้นลงมาเลย
โค่นมาเลยแล้วก็เหยียบอย่างเดียว
เหยียบ
เหยียบกินถ้าลูกไหนที่ว่ามันเล็กมันกินไม่ได้เขาก็ไม่เอานะ
เหยียบทุเรียนเลยอะเหรอคะ
เหยียบเลยเนี่ยนี่แตะก่อนมันเหยียบกันไปดูที่เขาตัดกองไอ้เลินเทินทึกไว้น่ะตัดต้นทุเรียนไว้อะ
อืม
แล้วเงาะนี่เขาก็ล้มอย่างนี้นะเขาล้มเลยนะ
เออ
ก็ล้มเพราะอะไรเพราะหนึ่ง เขาจะล้มเอากินเขาจะยุดเลยเขาไม่ปานีเขายุดลงหักเลย
อืม
เขายืนล้อมเลยแล้วเขาจะแกะกินเหมือนโคนเปลือกให้แดงเผือก
เออ
แล้วก็เลาะๆนี่เขาก็แดงไปหมดแหละเขาแดงเผือกเลยเขาแกะ เขามี20 ตัวนี่เขาก็ยืน10 ตัว
<laughs> อ่า
ถ้ามันแน่นไปเขาก็ไปต้นอื่นแล้วของยายทั้งคืนน่ะ17
น่า
ตัวแล้วจะเอายังไง
17 ตัวกินทุเรียน
ทั้งวันทั้งคืนหนึ่งอ่ะแล้วยายจะพอไหม แล้ว
เออ
มาสวนนี้เขาก็ไล่ตุ้ม มาสวนนี้เขาก็ไล่ตุ้มไปสวนนั้นเขาก็ไล่ตุ้มเขาก็ไล่แห่มาบ้านยายคนเดียว
เออ
แล้วไม่ไปไหนพอกินอินเสร็จเขาก็ขึ้นเขาไปนู่น แล้วเขาจะทำยังไง
ค่ะ
เขาบอกว่าสาธุครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาปีนี้ก็จะให้เขาลงมาช่วยอีกเลยเขาแย่แล้ว
อืม
เขาไปตีกันในเนี่ยแต่ก่อนมันเตียนใช่ไหมกรมป่าไม้ก็มายืนดู
ช้างตีกัน
เขาตีกัน ช้างตีกัน
อ่า
ตีกันแล้วเขาก็มายืนดู
อ่า
เฉยเป็น20 คนเลยพวกไรช้าง แล้วทำไง ก็ยืนดูเขาก็แทงมะพร้าวมั่งแทงอนนุนมั่งก็หัก ต้นยางตีกันที่เนี้ย
<laughs>
เซก็ไปใส่ต้นนั้นตุบเซไปใส่ต้นนี้ตุบโอ้โห เจ้าของมาหม้อสลบ แล้วทำไมไม่ไล่ให้มัง เขาบอกเลยไปไล่อะไรเขาก็ดูเพลินไป ดูคนตีกันแล้วมาดูช้างตีกันเนาะเขาคงสนุกแหละ คนดูก็สนุกกันเลยเฮฮาปาร์ตี้ อยากคุย ยายคุยแล้วโมโห ด่าพวกไล่ช้างเอ็ดหมดเลยเพราะอะไรไม่ไล่ให้หน่อยมันลมมะพร้าวช้างเข้าสวนแล้วนะทำไมไม่ไล่ให้ด้วย
ช้าง 17
ต้องให้เจ้าของมาไล่อ้าว ไปซะอย่างนั้นหมดเลย
อืม
พวกไล่ช้างนี่ถ้าไม่มีอะไรให้เขาบางเขาไม่ไล่ให้เด้อเอ้ย
อ๋อต้องมีค่าจ้างไล่ด้วย
มันก็มีน้ำใจนิดๆหน่อยๆค่าเหล้าค่ายาเราพูดเบาๆยายก็ได้ยิน
ค่ะ พูดเบาๆเลย
พูดเบาๆยายก็ได้ยิน
โอ้ยช้างฉลาดมากเลยนะคะ
โอ้โห เขาก็ถามว่าก็เขาก็รู้เรื่องนะ
อืม
อย่าไปด่าอย่าไปว่าเขา
โอ้
ถ้าเขาเห็นสมควรก็ปล่อยให้ลูกนกลูกกากินบ้างเถอะท่านเจ้าขา
โหฉลาดมากปอกทุเรียนด้วยเท้า
คุณพี่ใหญ่เขาเหยียบเลยนะ
อ๋อ
เพราะต้นทุเรียนยายทั้งนั้นเป็นแถวใหญ่มาคือมาแถวนี้ทั้งนี้เลย
อ่ะอ่ะ
นุ่นนุ่นเท่านู้นอ่ะ
ค่ะ
ใหญ่กว่านี้อีกทีนี้มัน ออกมันเป็นแถวอย่างนี้เป็นแถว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 
ค่ะ
ทีนี้ของยายทีนี้ยายไม่อยากมาเห็นยายเห็นแล้วร้องไห้แน่ยังไงก็ร้อง
อ่า อ่า
ก็ต้นเงาะก็โดนต้นทุเรียนก็โดน
ค่ะ อืม
ถ้าต้นไหนไม่สุกเขาก็ไม่ทำอะที่นี่ปีนั้นมันดก
ดกมากอืม
ดกดกดกอย่างนี้แล้วก็เลยเข้ามา
อืม
ฝั่งนู้นเขาก็กลัวไปยืนของเขาเขาเหนื่อยไล่เขาก็ปล่อยเขาอยู่ในนี้เลย
<laughs>
แล้วทำไงยายก็เลยไม่เข้าเลยไม่
แล้ววิธีไล่ช้างนี่เขาไล่กันยังไงคะ
เขาไล่ ด้วยปิงปอง
ปิงปอง
คือเขามีลูกปิงปองขนาดเนี้ยจุดแล้วขว้างบึ้ม
บึ้ม
บึ้มบึ้มไปเรื่อยๆบางทีเขาก็ใส่กระบอกหลายๆลูกยิงเหมือนระเบิดเลยหุ่ม
อ่ะ โอ้
เอาหุ่มแล้วคนนั้นก็ใส่ไฟคนนี้ก็สายไฟก็วูบวาบวูบวาบเขาก็เลยกลัว เขาก็ไม่ทำแบบกลัวนะเขารำคาญเขาหนี
อ๋อ อ๋อ
ถามว่าทำอะไรเขาได้ไหมไม่ได้ เนี่ยตรงเนี้ย หมดไป30 กว่าต้นแล้วนะตรงเนี้ย
โอ้ว่ะ อืม
ต้นใหญ่ๆเนี่ยแถบเนี้ยเขาโคตรนั่นๆๆเขาล่ำเนี่ยตรงของยายเนี่ยตรงนี้ก็ต้นใหญ่ๆนะต้นนี้เป็น
ค่ะ
ใหญ่มาก ปีหนึ่งยายก็ได้ เฉพาะเงาะกับยายก็ได้เป็นแสน2 แสนทุกปี
ค่ะ ค่ะ
ไม่เกี่ยวก็ทุเรียนถ้าทุเรียนปีนี้ทุเรียนใหญ่แล้วได้ตัดมาได้2
อ่ะ
ปี2 ปี3 ปีที่3ยายต้องกะได้เป็นแสนเงาะก็ต้องเป็นแสน
ค่ะ
เพราะมันดกมากดีมากมันบำรุงรักษาดีมาก
อืม ค่ะ ค่ะ
ลงทุนไปเยอะทีนี้เราไม่ได้เลย
อืม
ทีนี้ยายร้องไห้ที่ยายเข้ามาไม่ได้
อืม
ยายมาร้องตายเลยที่นี่มาทำใจแล้วนะ
อืม ทำใจ
ทำใจไหนจะผัวจะตายของก็เสียทุกเรื่อง มันดีทั้งยายอ้วนอุทวนสมบูรณ์ดูอยู่นี่
<laughs> ไม่ได้เข้าไล่เลยอ้วนท้วนสมบูรณ์
น้ำหนัก66 โล ตอนนี้เหลือเท่าไหร่53 โลยาย ไม่รู้จะพูดอีท่าอะไร เพราะยายก็เหนื่อยทุกเรื่องทำเองก็ไม่ได้
อืม
ทุกทีน่ะถ้าเขาอยู่ผัวอยู่เขาก็จะต้องมาฉีดยาให้ มาเดินน้ำให้และยายจะเป็นคนดูแลจำพวกสะอาดดูแลการที่ว่าจะต้องใส่ปุ๋ยตอนไหน
อืม อืม
ให้น้ำเมื่อไหร่ ยายได้แค่นั้น
อืม
ถ้าเขามันเขาจะฉีดยาเองแล้วยายจะแค่ให้น้ำให้ปุ๋ยของยายนี่บำเมื่อมอย่างนี้เลยเนี่ยดูใบมันไม่เคยใส่ปุ๋ยแล้วมันจะมีได้ยังไง
อืมแต่ใบแถวแถวโน้นมันเหลืองนะคะ
ลูกเขยเขาไม่ทำให้มันให้ทำ3 ปีก็เจ๊งเลยนี่
โอ้
ให้เขาทำยายน่ะเลิก อยากเขาได้อยากเขามียายน่ะเหนื่อยแล้วเพราะยายทำมันก็เอาเงินยายเป็นแสนๆมึงไปทำเอาเองเลย
อืม นี่ก็มี
เอาไม่มีไม่ได้สิลูกมันมีอยู่จริงๆอ่ะ
ใช่อย่าบอกว่าตัวเองไม่มีนะ
แล้วก่อนน่ะเขาพิการนี้ตาหาเงินให้ ยังไงยายก็มีเงิน20,000 20,000ในกระเป๋า พอก่อนแกตายแกเอาเงินแสนมาให้ยายเลยแกจะเป็นแบบลักษณะนั้นขายได้อะไรได้แล้วก็จะไม่เก็บแกยายเอามาให้เราเก็บคนเดียวเราจะไป
อืม อืม